ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับที่กิ่วม่วงนะครับอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านนะครับวันนี้ผมจะพาเขาไปจิ้มอันอย่างก็ของแก้หนาวกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปทางในเลยนะครับนี่บรรยากาศยามสายๆนะครับ ชูบ นี่ครับประมาณนี้ มาลองจิ้มเหล้าน่านพอนะครับเนาะจือมันมีสปาสเปดนะครับ
อย่างเนี้ย
นี่คนชงเหล้าเขานะครับ คนสันติสุขนี่กะ
หอม
เอามาใจที่แน่นี่อ๋อบ้านหาดเขตปุ่น
หอมหอม
เดี๋ยวสตาร์โคดบิดจิ้มพอรสชาติมันจะได้
หอมหอม
เหมาะต้องว่าเหมาะกะ
เหมาะไม่ค่านะเหมาะ
เออไม่ครับ
แปลกใหม่ต้องเป็นอันนี้
อันนี้ยังไง
กาแฟข้าวเหนียวกับกาแฟเจ้ากินมันจะออกกาแฟ
มันหอม มันแบบใจแบบเรา
นี่ครับ
มันแบบเกินนักเนาะ
อันนี้ก็จะมีบ่มโค หลงน่าน นี่อิงน่าน
มันก็เหมือนแอปสลูทเนี่ยเนาะเหล้าขาว
อันนี้ยังนี่น่านครอบ
ตัวนี้
น่านครอบ
ขายหมด
กินกาแฟไง
อ๋อกินกาแฟนะ
ไม่เหมือนจ้า
นี่อันนี้นี่มาใหม่กับหม้อนี่
หม้อนี่มาเหมือน
อ๋อนี่เหมาะครับ
แต่ถ้ากินกาแฟก็จะประมาณตัวเนี้ย
แต่ถ้าหม้อแต่ต้อง
ชอบดมกัน
กูก็แม่ก้าหม้อ
เน็ตแต่นะ
หม้อ
เออกินเหมือนกาแฟเนาะ
แต่รสชาติมันนี่ก็จะเป็นเหล้า
หมดขวดเลยก่อน <laughs> เดี๋ยวเราลองมาจิ้มอันเหล้าน่านสักหน่อยนะครับอันนี้ยี่ห้อก็เหมาะกะยังก็เหมาะนะครับ แม่ก้าก็เหมาะบ่ใจก็นี่ครับ สักเป็กก่อนนะครับลองจิ้มเหล้าน่านเหมาะไอ้คนว่า ข่ามันต้องจือคานะ คล้ายๆลิ้นจีเนาะ
กินลิ้นจี
อ๋อรสชาติคล้ายลิ้นจีที่กิ่วม่วงได้นะครับมาทางอำเภอสันติสุขนี้นะครับสปะเรา